ทุนครับ สวัสดีวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ครับ ตอนนี้ลิงก์ที่ผมแปะไว้หน้าเพจนะ หน้าเพจช่องแอปสีน้ำเงินนะครับ ลิงก์เข้ายื่นขอรับชำระหนี้สินมั่นคงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ตอนนี้กำลังเช็คอยู่นะครับ แล้วก็ลิงก์ที่เราจะต้องเข้าผ่านหน้าเว็บนะครับ ของกรมบังคับคดีโดยตรงเลย ก็จะให้รอเหมือนเดิมครับ ผมรอมานานมากแล้วเนี่ย ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าใครสามารถที่จะเข้าไปได้บ้างนะตอนนี้ <laughs> ก็พยายามอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นอีกลิงก์นะฮะลิงก์ที่ผมแปะไว้นะเนี่ย ตรงนี้จะไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย เข้าไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มอ่ะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ยาวมาถึงตอนนี้เลย ถ้าเป็นอันนี้นะฮะ ถ้าเป็นลิงก์ของกรมบังคับคดีก็จะเป็นไม่ว่าจะเข้าตรงไหนก็ไม่ได้ ผมเข้าลองเข้าตรงนี้ก็ไม่ได้นะฮะ นี่ครับ ยังไงก็ต้องให้รอ เนี่ยครับ คือค่อนข้างที่จะลำบาก ตอนนี้ผมได้ลองเมลไปแล้วนะครับ เมลไปสอบถามทาง IT เขาดูว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ ผมไม่แน่ใจเขาปิดลิงก์ไปหรือเปล่า <laughs> จะให้เข้าช่องทางเดียวนี้อันนี้ลำบากเลยนะฮะทุกคน เนี่ยครับ เข้ามาเจอแต่แบบนี้นะฮะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราก็ใช้เวลานะฮะเนี่ยครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองพยายามดูครับ ก็อาจมีหลายคนที่จะเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ ลิงก์ที่ผมแปะไว้หน้าเนี่ยตอนนี้เข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองเข้าดูเรื่อยๆนะครับ ก็มาแจ้งข้อมูลข่าวสารกันนะฮะสำหรับใครที่พบปัญหาอะไรยังไงนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะกันครับ อัปเดตกันแล้วกันนะครับ ผมตอนนี้นะครับ ยังไงก็ถ้ามีอะไรก็ทักทายเข้ามาคุยกันครับผมครับบ๊ายบายครับ